เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะนี่ ก็จะเป็นพื้นดินทรายนะคะ เป็นพื้นดินสวนจ้ะ ก็จะปลูกต้นไม้ต้นยูคาไว้ข้างๆนะคะ ก็เป็นดินทรายนี่ค่ะ ดินทรายโอนบ้านอีสานเฮานี่ล่ะ ก็ขับมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ ขับไป ก็จะทุลักทุเลอยู่นะคะ เดินทางลำบากอยู่นะคะ ก็เป็นมือกล้องสั่นๆนะคะ เพราะว่าขับรถไปด้วยนะคะ จะเอาบรรยากาศนี้ให้ดูเลยนะคะ ก็ขอคลิปยาวค่ะ คลิปยาวในการเดินทางกลับบ้านค่ะ ข้างๆก็จะมีปลูกสวนหญ้าด้วยนะคะ ค่อยๆไปค่ะ เด็กๆก็ลูกๆมาช่วยในการทำนานะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็มานะคะ ก็เดินเป็นทางชันลงมาค่ะ น้ำก็จะไหล ไหลเป็นโศกมาเรื่อยๆนะคะนี่ ก็จะค่อยๆ ถ้าเดินมาก็มีวัวมีควายหาบของมาบรุงพลังนะ สมัยนั้นเนาะ สมัยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ ปัจจุบันนี้ก็มีการใช้ยานพาหนะ จักรยานเป็นส่วนน้อย แล้วก็มีรถยนต์ แล้วก็รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นี่แหละ ก็จะขับขึ้นมาเนินนี่เนาะ ก็จะเป็นพื้นที่สวนนี่ค่ะ พระอาทิตย์ก็ชึบถึงแล้วนะคะ ก็จะทำการปิดประตูค่ะ ปิดประตูนะคะ ใช้เวลาสายแล้วค่ะ ก็ปิดประตูนะคะ เป็นลูกชายปิดประตู เราก็สามารถเดินมาได้นะคะ ตรงนี้เข้าไปในสวนเลยนะคะ ทุกวันทุกวัน ทางด้านโน้นเราคือกลับบ้านค่ะ โค้งกลับไปนู่นนะคะ ก็จะเดินกลับบ้านกันจ้ะ วิ่งไปก่อนคุณแม่แล้วนะคะ คุณแม่ถ่ายรูปอยู่ บ๊ายบายค่ะ ขอเดินทางกลับบ้านนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ